สายมากแล้วแต่ยังมีคนไม่อยากตื่นนะคะ ยังนอนทับขาแม่กันอยู่ อันนี้ขาแม่นะเนี่ย อันนี้เข่าแม่ เข่าแม่ นักล่าทั้งหลายก็ออกไปเล่นขุนทองก็ร้องแต่เช้า อยากจะออกไปอยู่นอกกรง ไม่ทำน้องนะลูก ต้องรักน้องมากๆนะคะ น้องนี่ก็ไม่เคยห่างแม่แล้วค่ะ ไม่เคยห่างจริงๆ แม่ถึงบอกว่าทุกสิ่งอย่างไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ข้าวหอมมาที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงเลย เพราะข้าวหอมคือผู้ไม่รู้ ผู้ไม่เคยรู้อะไรเลย เพราะฉะนั้นแม่ต้องย่อมที่จะรักและเป็นห่วงเขาที่สุด เขาเป็นน้องคนเล็กที่ทุกคนจะต้องรัก แล้วก็ห้ามรังแก ถ้าเกิดใครใครรังแกข้าวหอมนี่แม่ตีเลยนะ แม่เนี่ยเขาเรียกว่าแม่ดุเอามือดีดหูตีเลยนะ เพื่อให้จำว่าอย่าทำน้อง ทั้งเท่าแก่เนี้ยแล้วก็ทั้งเท่าแก่น้อยเนี่ย จะโดนแม่ ดีดหูบ่อยมาก มาครั้งแรกอะนะคะ แม่ดีดหูนี่คือดีดที่ปลายหูนะคะ ดีดแล้วก็ไม่ได้ดีดให้ให้เจ็บเนาะ ดีดให้ตกใจต้องบอกก่อนนะว่าแม่ไม่ได้ใจร้ายขนาด เพราะว่าในระบบของเขาเรียกว่าส่วนหน้าของหมาและแมวนะคะ จะมีเส้นเลือดฝอยเยอะมากนะคะ เป็นเป็นปลายประสาทเป็นเส้นเลือดที่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรรุนแรงบริเวณใบหน้าเขานะคะ รวมถึงใบหูด้วย นะคะ ห้ามเลย การการใช้วิธีของแม่เนี่ย ถ้าไม่รู้จักใช้อย่าใช้อย่าทำนะคะ แม่รู้ว่าการแตะใบหูนิดนึงเนี่ยจะทำให้เขาสะดุ้งให้เขารู้จักกลัว แต่ไม่ได้ทำให้เขาเจ็บมากมายนะคะ แม่จะตีเขาไม่ได้ตามบริเวณตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่า มันมีอวัยวะภายในที่ละเอียดอ่อน เราไม่รู้นะว่าเราตีเขาไปโดนตับไตไส้พุงตรงไหน กระเพาะปัสสาวะอยู่ส่วนใด เกิดเผลอพลาดไปแล้วไปตีลูกเนี่ย โอ้ยมันมันแย่มันแย่ไปหมดนะคะ ก็เลยแม่ใช้วิธีดีดหูเล็กๆเนี่ยดีดเป้งเล็กๆแค่นี้ค่ะ ให้เขาได้ตกใจ ทำอะไรคะคนสวย เลียจังเลยค่ะ เดียจังเลย อืม เดี๋ยววันเสาร์เนี่ย ไม่ใช่วันเสาร์สิวันที่สามสิบ แม่พาพี่อ่างไหลไปเนี่ย แม่จะไปถามที่โรงพยาบาลว่าเขามีเขามีอาบน้ำตัดขนแมวด้วย แต่ทีนี้เนี่ยแม่กลัวว่าเขาจะต้องวางยาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองไปถามเขาอีกทีหนึ่ง ว่ามีการวางยาไหม เขาว่าแม่ตัดเองแล้วนะคะ เอามือตบแม่ตลอดเลย อย่างหนึ่งเขาคงกลัวนะคะ เราก็ต้องค่อยๆทำกันไป อยากให้ขนสั้นกว่านี้อีกหน่อยนึง พอหน้าฝนก็จะยาวค่อยๆยาว อย่างน้อยจะได้ผัดขน เพราะเวลาสำรอกขนออกมานะคะ โอ้โห เป็นยวงเลย ข้าวหอมก็นอนนิ่ง แม่ถ่ายคลิปสั้นๆเล็กๆให้ดูนะคะ ของสายวันนี้ ทุกชีวิตยังนอนอยู่ ดูขวามือแม่นะคะ ขวามือแม่ คนอื่นก็ตื่นหมดแล้วนะ พี่อังเปาก็ไปถึงไหนแล้ว ไปนอนที่พื้นละ เนี่ยพี่อังไลนะคะ พี่อังไล จ๊ะเอ๋ บอก เอฟ ซี สิลูก ใช่ บอก เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ขา เดี๋ยวหนูต้องไปผ่าตัดแล้วนะคะ หนูขอความเมตตาอีกครั้งนะคะ ค่ะ แม่ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ แม่ไม่ได้ยินหรอก แต่แม่เห็นเขาอ้าปากพอดี ร้องเรียกแม่ คลิปสั้นๆก่อนนะคะ